สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะ วันนี้นะคะก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับหวยแม่มานนะคะ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นหวยงวดวันที่ 5 นะคะ 5 ธันวาคมนะคะ หวยแม่มานเข้าติดต่อกันมาแล้วค่ะ 14 งวดนะคะ 14 งวด เมื่อวานนะคะ ปังทั้งปกติพิเศษ VIP แตกสามนอยเลยค่ะ แตกสามนอย เลขธูปก็แตกค่ะ เลขธูปก็แตก เลขฟันแตกทั้งสองตัวนะคะ เลขฟันแตกทั้งสองตัว เดี๋ยวแม่มานจะให้เบิ่งผลงานเมื่อวานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่มานจะบ่ลืมนะคะ ผู้สนับสนุนของหวยแม่มานเนาะ แม่มานก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่แบ่งปันน้ำใจหลังจากถูกหวยนะคะ หรือผู้ใดอยากทำบุญกับแม่มานเนาะ เพื่อจะได้มีโชคหมู่ร่วมกัน หรือว่าจะได้มีดวงหนุนนำกันกับแม่มานไปทุกๆงวดนะคะ แม่มานให้หวยมาแล้ว 14 งวด แตก 14 งวดค่ะ 14 งวดต่อกันแล้วค่ะ เมื่อวานเป็นงวดที่ 15 ค่ะ เมื่อวานเป็นงวดที่ 15 มื้อนี้จะเป็นงวดที่ 16 มื้อนี้เฮาสิพามาแตกอีกคือเก่าค่ะ แม่มานจะพาแตกบนล่างคือเก่าค่ะ สามโตปัง แม่มานจะเอาให้แตกอีกค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่มานจะให้เบิ่งผลงานนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะให้เบิ่งผลงานเมื่อวานที่แตกปกติพิเศษ VIP เดี๋ยวแม่มานต้องกล่าวซะก่อนนะคะว่า มีอัน FC หลายท่านที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งในช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ 79 นำโชคหวยแม่มาน เพิ่นถามว่าแม่นของแท้บ่นี่ แม่นช่อง YouTube ของแท้บ่ค่ะ แท้ค่ะ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ของแท้แน่นอนเลยค่ะ แม่มานมีช่องสองช่องเลยพี่น้อง อีกช่องหนึ่งมันเป็นช่องหวยแม่มาน แล้วช่องนี้มันเป็น 79 นำโชคหวยแม่มานนะคะ แม่มานมี YouTube สองช่องนะคะ แล้วก็เพจใน Facebook ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ แม่มานเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ว่าหวยแม่มานนะคะ อันนี้คือนะคะ ผลงานของเมื่อวานนะคะ ผลงานของเมื่อวานวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 แตกนะคะ ตัวฟันนะคะ ทั้งสองตัวฟันเลยค่ะ แตกทั้งสองตัวฟัน เสียดายแต่ตัวนี้ไหมพี่น้อง นอยพิเศษไหม นอยพิเศษไหมพี่น้อง เสียดายแฮง ออก 814 ไหมพี่น้อง โอ้ เกือบแตกสามตัวนี่ไหม มันออก 0814 ถ้าว่า 08 หรือว่า 81 ก็สิได้ กินขนมอยู่เด้ เออ นี่มันออก มันเอา 81 ไปออกข้างหน้า แล้วก็ 814 แม่พี่น้อง โอ้ย เสียดาย ได้ตัวฟันนะคะ แล้วก็ได้ 14 สามตัวปังตัดเลนนะคะ เข้าตัวนี้นะคะ เข้ารูดหนึ่งนะคะ เข้ารูดหนึ่ง แล้วก็เข้านะคะ แล้วก็เข้า 46 นะคะ แล้วก็เข้า 46 แล้วก็เข้า 46 น้อยปกตินะคะ แล้วก็เข้า 63 นะคะ 63 เลขธูปเนาะ 63 63 เลขธูปเด้อพี่น้อง เข้าของ VIP 63 เลขธูปล่างนะคะ นะคะ พิเศษนะคะ พิเศษเข้า 14 นะคะ ปกติเข้า 46 64 46 64 นะคะ แตกทั้งสามน้อยนะคะ พี่น้องคะ เลขธูปติดตามได้นะคะ แม่มานแนะนำว่าหวยแม่มาน ถ้าอยากซื้อตัวใดให้ซื้อตัวหนึ่งค่ะ จะซื้อเลขธูปก็ซื้อเลขธูป จะซื้อหวยชุดใบสีขาวก็ซื้อชุดหวยใบสีขาวนะคะ เออ นะคะ หวยแม่มานแตกบนล่างนะคะ แล้วก็แตกปกติพิเศษ VIP เนาะ แล้วมื้อนี้วันที่ 10 มื้อนี้วันที่ 5 เฮามาตามกันเลยค่ะ วันที่ 5 เนาะ ให้ตัวฟันเลยค่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ให้ไปเลย มื้อนี้แม่มานจะให้หวยสามตัวก่อนนะคะ แม่มานจะให้หวยสามตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เลขฟันก่อน เลขฟันวันนี้คือปังๆ ไปเลย 4 47 พี่น้อง 47 นะคะ มั่นใจ 4 นะคะ เน้น 4 ปกตินะคะ เน้น 4 ปกติ มื้อนี้เน้น 4 ปกติเด้อพี่น้องเด้อ เน้น 4 ที่ปกตินะคะ วันนี้ สามตัวปังตัวเน้น 4 7 3 นะคะ 4 7 3 สามตัวปังนะคะ แล้วก็ 8 7 1 กับ 6 7 0 ไอตัวสามตัว เลขสามตัวปังนี่ ตัดเล่นนะคะ ให้ตัดเล่นได้นะคะ ตัดเล่นได้ ถ้าสิซื้อนะคะ ถ้าสิซื้อเลขใบชุดหวยชุดสีขาวก็ซื้อหวยชุดใบสีขาวนะคะ ถ้าสิซื้อเลขธูปก็ซื้อใบเลขธูปเด้อค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่มานจะมาให้สองโตแล้วบัดนี้ แน่นอน 40 ถ้าปากกาเขียนบ่ออกแบบนี้ ปังแน่นอนเฮา 41 นะคะ 42 43 44 นี่กันเด้อค่ะพี่น้อง 44 นี่กันนะคะ แต่ว่าแม่มานใส่เพราะว่าพิเศษ หวยพิเศษกับหวย VIP นี่ เลขเบิ้ลมันมักเข้าแหมพี่น้อง คืองวดก่อนอะ ให้ฟัน 3 ยกเว้น 33 เลขออก 33 แม่มานเสียดายพี่น้อง แล้วก็ 47 นะคะ 48 49 ตัวใดที่แม่มานวงให้แสดงว่าตัวนั้นจะเป็นเลขเจาะ เจาะ เจาะนะคะ จะเป็นเลขเจาะ ส่วน 44 นี่กันเด้อพี่น้อง กัน 44 ฟัน 4 นี่เน้นปกตินะคะ เน้นปกติ แต่ว่า 7 นี่เน้นได้ทั้งปกติพิเศษ VIP นะคะ 49 อันนี้คือเจาะนะคะ 49 เจาะค่ะพี่น้องค่ะ 49 นะคะ แล้วก็ 43 เจาะนะคะ เจาะ เนี่ยค่ะ สำหรับเลขแม่มานนะคะ เลขแม่มานประจำงวดวันที่ 5 ธันวาคม ก็มีส่ำนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้หวยแม่มานเนี่ยด้วยจ้า เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดช่อง YouTube ให้แนวทางนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะนะคะ จะได้มีกำลังใจ ผู้ใดนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับแม่มานก็ตามได้เลยค่ะ ตามเลขบัญชีนี้ได้เลยนะคะ เพื่อว่าเฮาจะมีดวงหนุนนำ มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะ แม่มานให้แนวทางฟรีๆ นะคะ ถ้าได้โชคได้ลาภแล้ว ถ้าถูกหวย ถ้าอยากแบ่งน้ำใจให้แม่มาน 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้บ่ได้บังคับเนาะ แล้วแต่น้ำใจของพี่น้องเนาะ อยากทำบุญกับแม่มานนะคะ แม่มานก็ดีใจหมดค่ะ บ่ว่าเท่าไหร่ก็ดีใจหมดค่ะ ขอให้พี่น้องปังๆ นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 16 เป็นงวดที่ 16 นะคะ งวดที่ 16 มื้อวานแตกงวดที่ 15 มื้อนี้แม่มานจะพาแตกสามตัว แม่มานจะพาแตกปกติพิเศษ VIP บนล่างคือเก่านะคะ เป็นงวดที่ 16 นะคะ งวดที่ 16 ย้ำเลยว่าแม่มานมั่นใจแฮง มั่นใจเลขฟันสี่นะคะ ฟันสี่แล้วก็เน้นปกติพร้อมนะคะ เน้นปกติพร้อมนะคะ ส่วน 7 นะคะ ทั้งปกติพิเศษ VIP นะคะ โอเคค่ะ ขอให้พี่น้องปังๆ นะคะ ขอให้รวยๆ แม่มานจะพาฟาดไปทุกมื้อเลยค่ะ จะพาฟาดไปจนฮอดงวดที่ 79 เลยค่ะ <laughs> โอเค ทุกอย่างคือแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุด อย่าว่ากันเด้อ แต่ว่าบ่ทันได้หลุดก็ยังบ่อยากบอกเรื่องหลุด <laughs> ย้านหลุดพี่น้องนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะคะ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ